ถึงเขาจะหื่นแต่เขาก็ตกปลาเป็นครับ นี่นะครับ คนชอบเยอะจะเป็นอย่างนี้ครับ เยอะหมดทั้งคนทั้งปลา โอ้โหยังเยอะไม่เข้าอีก
ต้องมีเข้าบ้างออกบ้างครับถึงจะมัน
อ๋อเหรอ เป็นทักษะของคนชอบเยอะครับ
ใช่ครับผม
ใจไม่ไหว ไม่ได้นะ
อืมอืมอืมวิ่งออกครับวิ่งออกครับ ยังไม่เห็นปลาเลยครับ ถ่ายไปสองชั่วโมงแล้วครับ
ไม่เลย
เปิดเบรกสว่านโอ้โห
โอ้โหนี่ครับแปดสิบเจ็ดนะครับดู action คันก่อน
จะเยอะทั้งวันเลยเหรอน้อง อือหือไซส์ใช้ได้ครับ อืมสวยสวยสวย โอ้โหโอ้โห
มันเหนื่อยมันร้อง
ดูซ้ายครับ
โอ้โห โอ้โหปูดปูดปูดโอ้โหเหนื่อยจัดครับ
ฟังเสียงครับฟังเสียง
อือหือ
ไอ้ริวทำมันเหนื่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยแก
รังแกปลาครับคนนี้ โอเคแล้วถ่ายภาพนิ่งนะครับ
ครับ